ส่วนอร่อยติดปากวันนี้จะพาไปกินกระเพราอีกแล้วค่ะ
โอ้โฮ
แต่ว่ากระเพราที่นี่มันเลือกความเผ็ดได้พี่แบงค์ระดับตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงร้องขอชีวิตจะแซ่บขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
จริงเปล่า โอ้โฮ
นี่นะคะ ลูกค้าจำนวนมากต่อแถวกันยาวเหยียดขนาดนี้เลย
อื้อฮือ
เพราะว่าเขาอยากมาลิ้มลองความอร่อยเผ็ดร้อน
อันนี้แจกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ขายค่ะแต่อร่อยจริงๆ คือเป็นเมนูกระเพราฝีมือป้าสำริดค่ะเขาดัดแปลงรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาเปิดขายเมนูตามสั่ง
ครับ
แต่ว่าเน้นกระเพราเป็นพิเศษ
อา
เลือกได้หมดจะหมูสับหมูชิ้นไก่สับหมูกรอบ
โอ้โฮ
มีครบเลย
ใส่รวมกันได้หมดได้ไหม
ได้เลยบอกป้าแบบป้าจัดให้บางคนเนี่ยเขาบอกว่ายอมยืนรอนานกว่าครึ่งชั่วโมง
ครับ
เพราะมันอร่อยคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ
ครับ อื้อฮือ
ที่ร้านป้าสำริดบอกว่าใส่แต่ใบกะเพราอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีผักอื่นๆนะคะ ให้ปวดใจค่ะ แล้วก็ผัดแบบแห
<chuckles> โอ้โฮ
้งๆ บางคนไม่ชอบไงต้องแบบ
เจอพริกหยวกก็มีนะครับหอมหัวใหญ่ก็มานะครับ
บางคนไม่ชอบแบบนี้
<chuckles>
ผัดแห้งให้รสชาติมันซึมเข้าถึงเนื้อ แล้วก็ใช้ใส่พริกแห้งแทนพริกสดนี่คือเคล็ดลับนะ
ครับ
คั่วก่อนนะให้มีกลิ่นหอมตำพอแหลก ส่วนลูกค้าเลือกความเผ็ดได้จะเอาแบบเบาๆอนุบาลไปจนถึงเผ็ดแบบที่ต้องร้องขอชีวิตก็อยากทานแบบไหนขอให้บอกป้าสำริดค่ะ
อื้อฮื
ก็แต่ละวันเนี่ยใช้หมูใช้ไก่
อ
30 กิโลกรัม
ครับ
หุงข้าววันละ 42 ลิตร
โอ้โฮ
เขาบอกแบบนี้หมดเมื่อไหร่กลับบ้านทันทีอย่ามาร้องขอที่หลัง
อื้อฮือดูพริกแห้งสิอื้อฮือ
เพราะฉะนั้นต้องรีบมาจอง นะป้าสำริดบอกว่าไม่ทำเพิ่มแล้วทำเท่าที่ทำไหวใครมาไม่ทันรอพรุ่งนี้แล้วกัน
ครับ ครับ
ราคาขายกล่องละ 30 บาท พิเศษ 35 บาท ถ้าเพิ่มไข่ดาวบวกไปอีก
อา
5 บาทค่ะ
อื้อฮื
ไปชิมกันได้อยู่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นถนนสุเทพทางขึ้นกาแล
อ ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปโทรสอบถามก็ได้ค่ะ
ครับ
085 738 8357 ค่ะ
ร้านคุณป้าก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะถ้าอยู่แถวๆทางขึ้นไปกันแล้วก็หลังมช.หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับไปอุดหนุนกันได้นะเห็นแล้วก็หิวทันทีนะครับ
โอ้ เจียงใหม่เจ้า โอ้โห ค่ะ แซ่บเลยอ่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ